กราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวโคโนฮะกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้อยู่กันในช่องคามุย Channel นะครับผมวันนี้เรามาเล่นเกม Fishing War กันนะครับของค่ายสเปซนะกับทุน 500 point นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นกันนะครับที่ห้องจูเนียร์นะครับผม มาเราก็เข้ามาที่ห้องจูเนียร์นะครับอยู่กันที่ด้านซ้ายล่างปรับ ปืน 10 point เลยละกันนะครับผมเห็นกบอย่างนี้ กบมานะครับประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยกันไหมนะ เดี๋ยวเรารอดูนะครับแหมกบกับมังกรฟ้าเอาติดยังยิงกบไม่ได้ยังเอามังกรฟ้าโอ้โหมังกรฟ้า 1,000 กบ700ครับผม จัดกันมาก่อนเลยตามมาด้วย Thunder Hammer สวยๆนะครับอย่างเมื่อวาน หรือวันก่อนไม่รู้แบบนี้เลยนะแหม ภาพจำมันชัดเจนนะครับได้มา400นะครับผมสำหรับ Thunder Hammer นะ <coughs> แหม่เปิดมาแป๊บเดียวนะครับกำไรก็แบบ
หยุดนะ
2,000 แล้วอ่ะ แม่งเอ้ยแต่ได้แป๊บเดียวแม่งตัดเข้าหน้าปลาพาเลทแม่งน่าเบื่อเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย ผมก็ไม่อยากจะยิง แบบโคตรพลาดนะครับหน้าปลาพาเลทเนี่ยถ้ามันได้ก็ดีถ้ามันไม่ได้ก็แย่อ่ะจริง ค่อนข้างที่จะน่าเบื่อเลยนะครับผมสำหรับปลาพาเลทนะครับหรือปลาภาระของเรานั่นเองนะ เราก็ทำได้แค่ทำใจแล้วก็ยิงต่อไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วใครนะครับที่สนใจนะอยากจะเข้าร่วมหมู่บ้านโคโนฮะของเรานะก็อย่าลืมดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับผม
หยุดนะ หยุดนะ โอ้ไม่นะ
ส่วนตอนนี้เราก็จัดกันไปต่อเรื่อยๆนะ
โอ้ไม่นะ
ยังพอมีกำไรเยอะอยู่นะครับ ก็ต่อเก็บทุนกันไปเรื่อยๆอาจจะลดบ้างนะครับเพราะมันคือหน้าปลาภาระเราก็ไม่อยากจะยิงเยอะไงอย่างที่บอกไปนะครับ แม่งน่าเบื่อมาก
โอ้ย
ยิงอยู่แล้วตัดมาเจอหน้าปลาพาเลทเนี่ย
ยอดไปเลย
พาเลทไหนได้ก็ดีไปพาเลทไหนโดนนี่ก็โคตรแย่นะครับบางพาเลทนี่แข็งปากเลยนึกว่าเอาหินมาเดินนะ ตัดเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับผมมาว่ะบอสมาว่ะเราต้องเล่นแล้วแหละมี 2,000 ใช่ไหมเดี๋ยวอัดให้หมดเลยนะครับวัดไปเลยหมดก็หมดได้ก็ได้นะครับผม รอดูกัน รอดูกันสลับนิดนึงสลับนิดนึง มา ของใครของเราโอ้โหเมาส์รอยแบบนี้ก็ต้องของเราดิครับ มาเดี๋ยวดูกันนะครับผมได้เท่าไหร่ โอ้โหทีแรกไม่ค่อยเยอะนะ 1,500 นะครับทีที่2โอ้โห 2,800 เท่าไหร่โอ้โห 2,990 ก็ได้อยู่นะไม่ถือว่าน่าเกลียดนะครับ ไม่ถือว่าน่าเกลียด ได้อยู่ตอนนี้กำไรเยอะอยู่ เรา มีอยู่ 4,000 กว่าแล้วเดี๋ยวเราต่อเลยแล้วกันนะครับ บอสมาอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราคุมดีๆแล้วกันนะให้เหลือสัก 3,500 นะ เราอัดไปอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้จะอยู่ที่จะเป็นของใครนะครับ จะออกที่ใครจะออกที่ใคร ออกที่ใคร ออกที่ใคร โอ้ไม่มาว่ะอ้าวโอ้โหนัดสุดท้ายครับผมไปได้ของคนอื่นแทน ผมไม่ได้นะน่าเสียดายนะครับตัวที่2นะ ไม่เป็นไรครับผมเราได้กันมาแล้ว 3,500 นะครับเสียงบั๊กด้วยไหม ไม่เป็นไรครับเราได้กำไรกันมา 3,000 นะครับผมทุนเรายังอยู่กำไร 3,000 นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับได้เยอะเลยนะ ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับใครชอบก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
ควันจากบุหรี่ที่คุณสูบลอยมาเข้าจมูกผมเป็น second hand smoking คุณเป็น smoker นี่นา สโมสรพนักงานสูบยา ผมก็แค่คนธรรมดาที่เดินเข้ามาในพื้นที่ที่เขาห้ามสูบบุหรี่และคุณก็เดินเข้ามาเพื่อหยิบบุหรี่และจุดสูบ